ครับผมเช้านี้ก่อนไปทำงานเดี๋ยวมาชม action เหยื่อครับ อันนี้เป็นกบสายแบกเบ็ดนะครับขนาด3เซน ตัวนี้เป็นกบหยดน้ำจิ๋วนะครับขนาด2เซน ตัวนี้เป็นกบสายหลังแอนครับผมขนาด 2.5 เซน ตัวนี้เป็นกบคิ้วจิ๋วครับ ขนาด 2.5 เซนแล้วก็กบโรดจิ๋วขนาด 2.5 เซนครับผม เดี๋ยวลองชม action นะครับเริ่มจากตัว กบสายแบกเบ็ดก่อนเลย ชม action ครับผม เดี๋ยวขอซูมสักนึงนะครับจะได้เห็น action กันชัดครับผม ผม test อยู่คลองข้างวัดนะครับเสียงอาจจะรบกวนสักนิดนึง ชม action ครับ ชมตัวต่อไปครับผม ตัวนี้เป็นกบสายหลังแอนนะครับ ชม action ครับ รอช้าๆสายทีทีน้ำดังนะครับผม ชมตัวต่อไปกันเลย ตัวนี้เป็นคิ้วจิ๋วนะครับ 2.5 เซน ชม action กันเลย โดดดีมากครับสับทีมาก เดี๋ยวมาชมตัวต่อไปกันเลย ตัวนี้เป็นโดดจิ๋ว 2.5 นะครับ ชมไม่ใช่นะครับผม เดี๋ยวฟูครับสักครู่ นะครับเดี๋ยวมาชม action ตัวสามเหลี่ยมจิ๋วไหมครับผมเมื่อกี้ปลายคันเบ็ดไปโดน หญ้าข้างหลังนะครับเลยฟู ชมไหมครับผม ประมาณนี้ครับเดี๋ยวมาชมอีกตัวกันเลยเป็นกบหยดน้ำจิ๋วนะครับ สำหรับตัวกบหยดน้ำจิ๋วนะครับท้องจะ โค้งแหวกอย่างนี้นะครับจะแหวกน้ำมาดี การสร้าง action นะครับต้องสร้างด้วยตัวเองครับผมโดยการเคาะคันนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตการเคาะคันให้ดูผม action จะออกมาไหนนะครับ ก็เคาะคันมาครับผม เหมาะสำหรับเล่นหมายนาน้ำท่วมนะครับแล้วก็หมายที่น้ำตื้นๆนะผมกบหยดน้ำจะเล่นดีมากแล้วก็หมายแหน่ครับ ประมาณนี้ครับผมสำหรับ action เหยื่อฝากด้วยครับกบโลจิว Candy Frog